สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับวันนี้วันเสาร์นะก็ยังคงอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเบลารุสครับ1ทุ่มตรงคู่เดียวเลยนะที่นำมาฝากกันครับอันดับ8ครับสลาเวียโมซีเปิดบ้านพบอันดับ3ตอร์ปิโดโซดีโนนะครับโมซีนี่ชนะ1เสมอ1แพ้3จาก5เกมล่าสุดครับส่วนโซดีโนชนะ2เสมอ2แพ้1เรียกว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีเด่ด้วยกันทั้งคู่นะสูสีพอสมควรสำหรับฟอร์มหลังของทั้งคู่แต่ว่า5เกมหลังสุดที่เจอกันโดยตรงนะครับเป็นตอร์ปิโดโซดิโนครับชนะ3นัดเสมอ1และแพ้สลาเวโมซีแค่เกมเดียวเหนือกว่าในเรื่องสถิตินะทีมเยือนวันนี้ครับดูเจ้าถิ่นครับสลาเวโมซีใช้อเล็กซานเดอร์ราเอฟสกี้นะครับอีกอร์โปตาปอฟและฟรานซิสนาที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงหลังส่วนตอร์ปิโดโซดิโนครับมีมักซิมบอดาเชฟครับกาเบรียลรามอสและวาเลรี่กอบาชิกนั่นเองนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันครับเจ๊ดำมองว่าโมซีเล่นในบ้านได้เปรียบอย่างเดียวคือเป็นเจ้าถิ่นแต่ฟอร์มหลังรวมไปถึงสถิติเป็นรองทีมเยือนอย่างโซดิโนชัดเจนวันนี้ดูแล้วโอกาสออกเสมอมีสูงครับแต่ถ้าจะมีฝั่งชนะเจ๊ดำมองว่าตอร์ปิโดโซดิโนน่าจะบุกดีพอเบียด1ประตูอะไรแบบนี้ออกมา3แต้มเต็มพร้อมรอยยิ้มแฟนๆกว้างๆเลยมานำมองทีมเยือนครับตอร์ปิโดโซดิโนครับอ่ะวันนี้นะครับสรุปเจ๊ดำคลำเป้าเน้นๆนะครับพรีเมียร์ลีกของเบลารุสครับตอร์ปิโดโซดิโนฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกของเราที่ขึ้นหน้าจอ add ไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ